หลังจากนั้นก็มีละครติดต่อมาเฮ้ยดีใจอะละครเรื่องแรก ไป test หน้ากล้องเลยของค่ายบอสคาร์ดบอสคาร์ดก็คือเนี้ยแหละทำบุพเพสันนิวาส พี่เล่นบทแรกเล่นละครเป็นคนใช้ นะคะตอนแรกคิดว่าจะได้เป็นนางเอก นะคะแต่เป็นนางเอกใน part คนใช้ บทแรกที่ได้รับประโยคแรกที่ต้องพูดคือ คุณท่านคะ เป่าลินผิดไปแล้ว เป่าลินจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ พูดยากมากโดนไป20กว่า take เรื่องนั้นละครชื่อเรื่องว่ากีบเผานะฮะผ่านเรื่องนั้นไปปุ๊บพี่เป๊กก็โอ้ เศร้าเหมือนกันแอบเศร้าคิดว่า เราคงไม่เหมาะกับ การเล่นละครกลับไป dark อะความรู้สึกอะมันเศร้าอะกลับไป dark นอนเลยนะกอดหมอนข้าง ฉันคงไม่เหมาะกับวงการนี้หรอก มันโหดร้ายอะผู้กำกับก็ด่า สายตาทุกคนที่มองมันก็ช่าง ยามเหยียด คิดอย่างนี้จริงๆสักพักหนึ่งเฮ้ย ถ้าเราคิดอย่างนี้ชีวิตเราก็ไม่ก้าวไปไหนดิชีวิตของพี่เป๊กไม่เคยท้อ ล้มได้แต่ต้องลุกให้เร็ว เศร้าได้แต่ต้องออกมาให้ไว ระหว่างที่ เตะเตรอยู่ในรายการ5432โชว์ พี่ส้มโอโปรดิวเซอร์รายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน มหานรงค์ลอง มีใครร้องเพลงดีบ้างไหมอ่ะผ่านมาทุกวันอีกวันหนึ่งก็มาละ ลองมีใครเป็นเงาเสียงอะไรใครได้บ้างไหมอ่ะณรงค์เลยบอกเป็กกี้ พี่ส้มโอให้เบอร์เป็กกี้ไปค่ะพี่แหม่มให้เบอร์เป็กกี้ไปแล้วณรงค์ก็บอกการันตีเลยคนเนี้ย เยี่ยมร้องเพลงดีมีโทรศัพท์เข้ามาจริงๆจากพี่ส้มโอพี่รับปุ๊บสวัสดีค่ะพี่ส้มโอพี่ส้มโอบอกเป็กกี้เหรอจ๊ะ เป็กบอกใช่ค่ะพี่มีเงาเสียงจ้ะอยากให้เป็กกี้ไปเป็นเงาเสียงให้หน่อย กลัวเขาได้ยิน ดีใจมาก ได้ค่ะพี่ส้มโอเป็นเงาเสียงใครคะพี่ส้มโอบอกมาว่าเงาเสียงของคุณ สุนารีราชสีมา เป๊กช่วย test เสียงทางโทรศัพท์ให้ฟังหน่อยได้ไหมพี่เป๊กก็เลยอยากไปอ่ะพยายามแบบ บีบกระพุ้งมาเลยนะกระบังลมมาเลยแบบอยากไปอ่ะมัน ไปอ่ะเราไปเพื่อเราอยากได้งานเราอยากไปเราก็เลยตัดสินใจเอาพลังทั้งหมดที่มีร้องไปว่า สองมือกาบลง ที่ตรงเนื้ออาจ แทบอะ ปลายสายไม่รู้เป็นไรวางตุ๊ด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 ไปว่าทำไมมันตัดไปอะโทรกลับพี่ส้มโอไม่รับเลยอะ หายไปอีกเป็นหลายเดือน อยากจะบอกน้องๆก่อนว่า ถ้าเราพร้อม เราเตรียมความพร้อมนะ กับอาชีพที่เราอยากจะทำตั้งเป้าไว้เลยว่าใครอยากเป็นอะไร นอกจากการเรียนนะคะ อาชีพเนี่ยสำคัญสุด ตั้งเป้าไว้ก่อนเลยว่า โอเค ชีวิตนี้ ฉันอยากเป็นตรงนี้ หาให้เจอ หาให้เจอแล้วเตรียมตัวเองให้พร้อม เมื่อเด็กๆพร้อม โอกาสมาถึง คุณจะพร้อมกับโอกาสนั้นมาก อาวุธเรามีเราคว้าอะไรก็ได้ ไปสู้กับโอกาส อันนี้สำคัญ โอกาสพี่ก็มาถึงณจุดนี้เหมือนกัน โทรศัพท์กริ้งมาเลยพี่ส้มโอคนเดิม พี่ส้มโอสวัสดีค่ะ พี่ส้มโอบอกว่าเป็กกี้ อันเนี้ยมีเงาเสียงพี่เป๊กพี่ส้มโอว่าน่าจะตรงกับพี่เป๊กมาก นั่นคือเงาเสียงของคุณหญิงลีศรีชุมพล พี่เป๊กแบบเฮ้ย ใครอะณตอนนั้นน่ะยังไม่รู้จักคุณหญิงลีเลย เนื่องด้วยทำงาน แล้วเธอก็เพิ่งดังใหม่ๆแรกๆ แต่ว่าในใจไม่ได้ถามพี่ส้มโอนะ ถามกับตัวเองว่าใครอะแต่ว่าตอบพี่ส้มโอไปว่าร้องได้ค่ะพี่ส้มโอ ร้องได้ทุกเพลงเลยค่ะพี่ เย้ยหยัน แต่โชคดีเขาไม่ได้ขอให้ร้องเขาบอกร้องได้งั้นโอเค วันศุกร์เนี่ยเราจะอัดนะกิ๊กดูเป๊กมาเลยนะพี่ส้มโอก็วางไปปุ้งดู สคริปต์เฮ้ยตารางงานวันศุกร์สวยแล้ววันพฤหัสอยู่เชียงใหม่ทำงานอยู่บนดอยอะ จะมายังไงอะก็จัดการนะเรื่องตั๋วเครื่องบินเรื่องอะไรแบบนี้นึกในใจอีกว่าอุ๊ยเอาไงดีอะ ไปเงาเสียงของหญิงลีก็ไปเปิดย้อนหลังดูรายการกิ๊กดูเลยว่าเขาไปเป็นยังไงบ้างทำการบ้านกับโจทย์ที่ได้รับมา ก็เห็นแล้วว่าเขาไปเป็นเงาเสียงชุดเนี่ยคนที่ไปเป็นเงาเสียงรายการก็หาให้ พี่ก็เลยคิดว่า ถ้าไปแล้วอยากโดดเด่นนะเราก็ต้องฉีกกฎของเขาไปเลย ก็เลยคิดว่าจะทำชุดเองทำชุดให้เหมือนของคุณหญิงลีเลย นั่นคือชุดเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรกะว่าจะเอาไปใส่ให้ตรงกับคุณหญิงลีเลย แล้วให้คุณหญิงลีถามว่าเฮ้ยทำไมมันเหมือนขนาดนี้พอขึ้นไปปุ๊บร้องเพลงงานอีเวนต์ข้างบนดอยเสร็จปุ๊บก็ไม่มีรถเอาแล้วซวยแล้ว อุปสรรคมันเกิดขึ้นเด็กๆ ไม่มีรถลงมาสนามบิน เดชะบุญมีรถขนหมู เดินไปเลย สวัสดีค่ะ ลงไปตัวเมืองเชียงใหม่ปะคะ คนขับก็ ใช่ครับใช่ครับ ขอไปด้วยได้ไหมคะ มันไม่มีที่นั่งนะ ถ้าจะไปอ่ะ ข้างหลังไหวเปล่า มีหมู นึกในใจเห็นแล้ว นะแต่ เรื่องมันต้องดำเนินไปค่ะการ เป็นไงเป็นกันค่ะ สีชมพูทั้งคันเลยค่ะ ให้มันเป็นสีชมพู แทรกตัวค่ะ พร้อมของ เหยียบขามันมาล็อกโอ๊ย ตอนรถไม่เคลื่อนไม่เท่าไหร่ ดีนะวันนั้น เขาอาบน้ำมาแล้ว พอรถเริ่มเคลื่อนเอาละเว้ย ตูดถูตูด นมถูนม มันเบียดพี่พี่เบียดกลับ ตูดมาถูพี่พี่บีบนมมัน พี่นึกในใจว่า อย่าเออนะลูก อย่าเออนะลูกนะเพราะตูดนี่กับหน้านี่แหมพี่ตีแทบจะขี่หมูลงมาเลยนะเบียดกันลงมาแบบคึกคักมาก ไม่กินหมูไปหลายเดือนเหมือนกันด้วยความเอ็นดูซึ่งกันและกันมาถึงสนามบินเชียงใหม่ พี่เดินเข้าไปเชื่อไหม ประกายความดังเรามันจะเกิดขึ้นน่ะทุกคนหันมามองเลย ภาษาเหนือถามเลยเหม็นอย่างเจ้าเหม็นอย่างเจ้า กลิ่นพี่เองนะ วันนั้นชนะมาอย่างหวุดหวิดด้วยท่าบีบอยไม่รู้ใครดูเทปนั้นมั้ง ใครดูไหมคะชื่นใจจังเลยดู3คนนะลูกนะกลับไปย้อนดูได้นะคะ ฝึกตัวเองให้พร้อมค่ะอาวุธพร้อมอุปสรรคมาโจทย์มา ทำได้รับมือได้หลังจากนั้นออกกิ๊กดูชีวิตเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยนเลยมีงานถาโถมประเดประดังเข้ามาถ้าพี่เป๊กไม่พร้อม จะมาไม่ได้ไกลเท่าทุกวันนี้ ทุกวันนี้ถามว่าพี่เป๊กสำเร็จหรือยัง ยังค่ะ ชีวิตยังต้องไปอีก ยังต้องไปต่อ เลิศ ใส่ว่าสิบอทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกันขอดูมือค่ะว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบอทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบอแบ่งใจใส่ว่าสิมี แค่ เฮา ขอบคุณป้ายไฟด้วย เอาป้ายไฟบอกหน่อย ระวังแปลงแล้วกระดาษโดนดั้งด้วยนะคะ ป้ายไฟ
เฮาเป็นผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่ การบอกกันบ้านบ่เคยมีข้อสอบสิออกบทใดยังบ่ฮู้แต่ยังฮู้ วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญบ้านใด
ถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่
บ่ได้เข้ามาเพื่อกดนั้นแต่ว่าฉั นั้นแค่รอ
เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขา
รอ
จบ
อยากเป็นผู้สาว ที่สมอายบ่
วันนี้ พี่ได้มาพูดคุยให้น้องๆได้ฟังเนี่ยเหมือนเห็นตัวเอง เหมือนเห็นตัวเองในอดีตที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นด้วยใจที่แข็งแกร่งเหลือเกินมนุษย์เนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยคือเราต้องสร้างความเข้มแข็งในหัวใจเราก่อน เมื่อใจเราเข้มแข็งใจเราก็จะสั่งสมอง ให้เข้มแข็ง สมองก็จะสั่งแขนสั่งขาสั่งพลังแรงกายของเราให้เข้มแข็งและต่อสู้ หมั่นฝึกฝนนะคะไม่ว่าอยากเป็นอะไร ไปให้ถึงค่ะชีวิตไม่ได้ง่าย แต่ก็ไม่ได้ยาก จงตื่นมาด้วยความสดใส ร่าเริง และลงมือทำ จงจุดประกายพลังบวกในทุกๆเช้าวิธีของพี่คือตื่นนอนปุ๊บเห็นตัวเองในกระจก สวัสดีจ้า เธอสวยจังเลยอ่ะ <laughs> มีใครบอกว่านั่นแน่ไม่มีคิ้วบ้าบอแต่ก็ยังดูดี <laughs> วันนี้เราจะไปทำอะไรสนุกสนุกกันดีจ๊ะใช่ไหมคะเราต้องไปกันค่ะพาร่างกายของเราไปนะคะเพราะฉะนั้นเธอ5 4 3 2แปรงฟันได้นี่คือกิจวัตรประจำวันของพี่ตื่นมาพูดกับตัวเองก่อนปลุกใจเราก่อนว่าเราอยากจะ พาร่างกายเราไปครื้นเครงที่ไหน เราต้องตื่นทุกวันลูก จนถึงวันที่เราดับสังขารไปอะนะฮะมันถึงจะจบชีวิตเพราะฉะนั้นจงตื่นมาด้วยความ รื่นเริง และบันเทิง สู้ ด้วยความรื่นเริงสนุกสนานรับมือด้วยความยิ้มแย้ม ด้วยความสดใสเท่าที่เราจะทำได้ ความกตัญญูก็สำคัญ อย่าละทิ้งนะคะ